สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอกับเจ้าตัวนี้เลย Honda City 1.5V Plus ปี 2019 กับเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาเปิดขายอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้น เรามาดูกันซิว่ารถคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะสำหรับตัวนี้เนี่ยได้ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะพร้อมกระจังหน้ารังผึ้งสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ มาพร้อมกับโลโก้ H แดง กระจังหน้าตัดขอบคิ้วด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะครับ ไฟใหญ่ สวยๆ มีไฟ Daytime Running Light ด้วยวิ่ง สวยๆเลย ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะ รายละเอียดพร้อมใช้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันสำหรับภายในตัวรถนะคะ เป็นโทนดำแบบนี้เลยนะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ยุบไม่ช้ำไม่ขาด รายละเอียดดีเลย และได้พวงมาลัยเป็น multifunction แอร์แบ็กคู่ ไมล์วิ่งอยู่เพียง 74,000 โลเท่านั้นนะตัวนี้ เป็น Smart Engine จอ touch screen โรงงาน แอร์ดิจิตอล นี่เลย ดูกล้องถอยหลัง 3 มุมมอง รายละเอียดดี ปรับระยะได้ 3 มุมมอง เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ คอนโซลกลาง มีที่วางแก้วน้ำ 2 จุดนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับเจ้าตัว Honda City คันนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าและมีระบบกันลื่นไถลมาให้พร้อมเลย แผงประตูด้านข้างบุด้วยผ้านะ กระจกมองข้าง กระจกไฟฟ้า 4 บาน ตัวนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน มือเปิดก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะสำหรับเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะกว้างขวางเลยนั่งสบาย เบาะไม่ยุบไม่ช้ำนะ แทบไม่มีคนนั่งเลยดีกว่า ภายในห้องโดยสารใหญ่โตฝ้าเพดานเนี่ยไม่มีตำหนิเลย รายละเอียดสวยๆ ดูโครงสร้างด้านหลัง หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีตำหนิเลย โครงสร้างดี รอยอาร์คเดิมๆ รอยซีลทุกอย่าง ด้านหลังก็ ยางอะไหล่พร้อมเลยนะ ดูยางอะไหล่แทบไม่เคยลงดินเลย ดอกยังดี อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมืออยู่พร้อม รอยซีลทางมะพร้าวไม่มีตำหนิ รถเดิมๆ ไม่เคยติดแก๊ส รถใช้น้อย อย่างที่บอกดูโครงสร้างนะ นี่ รอยซีลเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีขยับ ฝากระโปรงบางๆ น่าใช้มาก สำหรับตัวนี้ Honda City 1.5V Plus คันนี้ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ และด้านหลัง มีเป็นโครเมียมนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นกล้องถอยหลังมาให้พร้อมยังไม่พอ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วย นี่ 2 จุด รายละเอียดสวยเลย คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งเท่ๆหล่อๆกันไปกับเจ้าตัวนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ผิวพรรณรายละเอียดสวยพร้อมเลย เสาอากาศได้เป็นแบบครีบฉลามนะ ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นรถบ้านเข้ามาใหม่ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะว่าเป็นยังไง ต่อกันที่ห้องเครื่องคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ ตัวนี้เนี่ยประมาณ 117 แรงม้านะ รายละเอียดน่าใช้เลย เป็นเบรก ABS ตูเบ้าโช้คนะ เดิมๆ โครงสร้างเดิมตามซอกหัวน็อตข้างใน รถไม่มีตำหนินะครับ รอยแต้ม QC โรงงานทุกอย่างเครื่องเดินเรียบนิ่ง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยดูท่อแอร์เนี่ย เป็นไอน้ำแบบหยดเลยนะ รอยแต้ม QC สวยๆ รายละเอียดพร้อมๆเลยซ้ายขวาโครงสร้างเดิมดี รายละเอียดไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์มาก เป็น HONDA City 1.5V Plus ปี 2019 นะคะ สวยๆ พร้อมๆ เลยรายละเอียดดี ราคาเปิดขายอยู่เพียง 379,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจรีบทักหาแพรได้เลยนะ 0819391844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ